MedCMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Podcast นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ ผู้ฟังทุกท่านคะ ปัจจุบันในสังคมนะคะ ได้มีการรณรงค์ถึงเรื่องของการเลิกสูบบุหรี่มากขึ้นค่ะ รวมถึงยังมีกฎหมายควบคุมพื้นที่สำหรับให้สูบบุหรี่ เพื่อเป็นการป้องกันให้คนที่ไม่สูบบุหรี่ ไม่ให้ได้รับอันตรายที่เกิดขึ้นจากควันบุหรี่ไปด้วยนะคะสำหรับคนสูบบุหรี่เองก็เริ่มมีการหาทางออก โดยการใช้บุหรี่ไฟฟ้าแทน โดยใช้แบตเตอรี่มาสร้างความร้อนให้ของเหลวเนี่ยระเหยเป็นไอค่ะ ซึ่งเรารู้จักกันในนามของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า โดยที่จะคาดหวังให้อันตรายที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้เนี่ยหายไปนะคะ และลดอัตราของการเกิดโรคถุงลมโป่งพอง รวมถึงโรคมะเร็งค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วการสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็อันตรายไม่แพ้กับบุหรี่ควันเลยนะคะ รวมถึงในเรื่องของความเข้าใจที่หลายคนอยากเลิกบุหรี่ค่ะ แล้วหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทน จะช่วยได้จริงหรือเปล่า จะปลอดภัยจริงไหม วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์หมอกันค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พร ลิขิตเสถียร ท่านเป็นรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และท่านยังเป็นประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่จังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เกริ่นเข้ารายการค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ หลายคนคิดว่าการที่เราเลิกบุหรี่เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าสามารถเข้ามาแทนที่บุหรี่เดิมๆได้ตรงนี้น่าสนใจมากๆ ผู้ฟังหลายท่านนะคะ อาจจะมีความเข้าใจที่เราไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าผิดหรือเปล่า วันนี้เราจึงมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์หมอพูดถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าก่อนค่ะ ว่าบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรคะ
ค่ะบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นบุหรี่นะคะเป็นยาสูบชนิดใหม่ค่ะซึ่งถ้าพูดรวมๆเนี่ยมันก็จะรวมเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สูบบุหรี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกลไกของการใช้เจ้าตัวเนี้ยจะใช้กลไกของไฟฟ้านะคะทำให้เกิดความร้อนและไอน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็จะใช้ในการทำให้นิโคตินเหลวเนี่ยมันระเหยนะคะซึ่งผู้สูบเนี่ยก็จะเสพนิโคตินเข้าไปจากไอระเหยที่เป็นนิโคตินนั้นนะคะ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดกระบวนการเผาไหม้ที่เหมือนบุหรี่ปกติทั่วไปนะคะนี่คือข้อแตกต่างนะคะเนาะ
อืม
แต่กล่าวโดยสรุปก็คือถ้าเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการนำสารนิโคตินเข้าสู่ร่างกายเช่นเดียวกับการสูบบุหรี่นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เหมือนกันเลย
นำสารเข้าเช่นเดียวกันนะค่ะ
ใช ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ที่นำไปสู่คำถามต่อไปค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายหรือไม่ในเมื่อสามารถนำนิโคตินเข้าสู่ร่างกายได้เหมือนบุหรี่เดิมแบบเดิมเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีอันตรายแน่นอนค่ะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าเป็นการเสพติดนิโคติน
ค่ะ
เหมือนกันนะคะนิโคตินอย่างที่เราทราบเนี่ยว่ามันเป็นสารที่อยู่ในบุหรี่นะคะ
ค่ะ
นิโคตินมีอำนาจในการเสพติดสูงมากนะคะเทียบเท่ากับเฮโรอีนเลยนะคะ นิโคตินเองเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์กระตุ้นสมองกระตุ้นหัวใจนะคะทำให้หลอดเลือดหดตัวทำให้ความดันสูงซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเสี่ยงให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะอาจารย์หมอคะได้อ่านบทความค่ะเจอเขาบอกว่าไอระเหยจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดอนุภาพที่เล็กกว่าควันบุหรี่มวนอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อาค่ะเป็นความจริงค่ะเพราะว่าไอระเหยจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดอนุภาคที่เล็กกว่าอนุภาคที่เกิดจากการสูบบุหรี่มวนนะคะใกล้เคียงกับอนุภาคของ
ค่ะ
PM 2.5 นะคะ
โอ้โฮเล็กมากๆเลย่นะคะ
ใช ค่ะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้ควันเนี่ยมันเป็นลักษณะของควันละเอียดนะคะ
ค่ะ
พอเราสูดเข้าไปในปอดมันก็จะลงลึกได้มากนะคะลงไปลึกในปอดได้มากและอนุภาคที่เล็กมากเนี่ยค่ะมันก็จะไปจับกับเนื้อเยื่อปอดของเรานะคะแล้วก็ถูกดูดซึมสู่กระแสเลือดอีกทางหนึ่งด้วยนะคะก็จะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคปอดหรือว่าเกิดความเสี่ยงอย่างที่เราพูดกันค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะอาจารย์หมอคะบุหรี่ไฟฟ้าถ้าเทียบกับบุหรี่ธรรมดาแล้วแบบไหนจะอันตรายมากน้อยกว่ากันคะ
อืมก็ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะคะว่าเป็นความจริงที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีกลไกการทำงานที่ไม่มีกระบวนการเผาไหม้ที่เหมือนบุหรี่ธรรมดานะคะซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยผู้สูบอาจจะลดความเสี่ยงจากการที่ได้รับสารที่เป็นอันตรายจากการเผาไหม้บางตัว
ค่ะ
นะคะ เช่นน้ำมันดินนะคะหรือที่เราเรียกว่าทาเนี่ยซึ่งพวกนี้เป็นสารก่อมะเร็ง นะคะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยในการเผาไหม้ตรงเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นกับตัวบุหรี่ไฟฟ้านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะมีอันตรายจากการที่อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะถ้าเขาใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะทำให้ได้รับนิโคตินเกินขนาด
อื
นะคะอันนี้อันที่หนึ่งเนาะ
มค่ะ
อันที่สองก็คือ ในนิโคตินเหลวที่เป็นผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยก็อาจจะมีสารเสพติดชนิดอื่นด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงตัวนิโคตินเหลวที่บรรจุไว้เนี่ยถ้าหากว่าเก็บไว้ไม่ดีมันก็อาจจะมีเชื้อโรคนะคะเขาก็จะได้รับจากตรงนั้นไปค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ฟังอาจจะคิดว่าเอ้ยอย่างนี้ความเสี่ยงตรงนั้นก็น้อยลงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอระเหยมันเนี่ยก็ยังส่งผลนะคะเพราะว่ามันมีสารเคมีอื่นๆอีกนะคะเพราะฉะนั้นผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการที่เกิดปอดอักเสบรุนแรงได้นะคะเสียชีวิตได้มีรายงานมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ปลอดภัยไปกว่าบุหรี่ธรรมดา
อืม ค่ะ อืม
นะคะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เรา เข้าใจหรือว่ากลุ่มที่ผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าเขาพยายามโน้มน้าวว่าใช้แทนใช้แทน
ค่ะ ปลอดภัยกว่า อันตรายน้อยกว่าพอฟังแบบนี้
นะคะ ค่ะ
อันตรายทั้งคู่เลยนะค่ะ
ใช ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอคะแล้วหลายคนนะเขามีความเข้าใจค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่เสพติดแน่นอนเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนานๆทีสูบไม่มีการติดตรงนี้จริงไหมคะ
โอ้ไม่จริงเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เป็นความเชื่อที่ไม่จริงเลยนะคะเพราะอย่างที่เรียนให้ทราบว่า บุหรี่ไฟฟ้าก็คือใช้ความร้อนที่ทำให้นิโคตินเหลวระเหยนะคะ
ค่ะ
เราก็เสพสารนิโคตินเข้าไปเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเป็นสารเสพติด
ใช่ซึ่งมันก็คือสารเสพติดนะคะเพราะฉะนั้นทำให้เราเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ผู้ฟังหลายท่านหรือใครที่กำลังตั้งใจว่าจะเลิก สูบบุหรี่แล้วหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้อาจจะไม่ได้ผลนะคะ
ถูกต้องค่ะไม่ได้เป็นความจริงนะคะเอาจริงๆคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยอาจจะ ยังไม่มีการศึกษาแน่ชัดนะคะแต่ตอนนี้ผ่านมานานก็มีข้อมูลหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะที่ชัดเจนว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ช่วยลดการสูบบุหรี่ธรรมดาลงเลย นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้การศึกษาอย่างเป็นระบบนะคะที่มีระเบียบวิธีวิจัยชัดเจนเนี่ย ร้ายไปกว่านั้นก็คือยังทำให้อัตราการสูบบุหรี่โดยรวมเนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นหมายถึงว่าสูบทั้งไฟฟ้าสูบทั้งธรรมดา
อ๋อ
นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคืออย่างที่บอกมันก็เป็นนิโคตินไงเพราะฉะนั้นสูบเนี่ยมันก็ติดนะคะอย่างที่สองก็คืออย่างที่ผู้ดำเนินรายการบอกเนี่ยค่ะว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าสูบไม่เป็นอันตราย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็อาจจะสูบเยอะ
อื
นะคะเนาะ แล้วก็อันที่เราเป็นห่วงมากๆก็คือถ้าไปทำความเข้าใจแบบนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการการสูบแต่ต้น
ม ค่ะ
นะเช่นเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขาเข้าใจว่ามันไม่เป็นอะไรแล้วเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสูบบุหรี่เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเริ่มจากชนิดไหน ท้ายที่สุดพอเขามาอยู่ในแวดวงก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันทีนี้ก็สูบได้ทั้งธรรมดาทั้งไฟฟ้านะคะอันนี้นี่เป็นจุดที่เราก็เป็นกังวลกันมากๆนะคะในต่างประเทศเนี่ยประกาศห้ามอย่างเป็นทางการเลยว่าไม่ให้บริษัทบุหรี่เนี่ยโฆษณาว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกบุหรี่ธรรมดาได้
อ๋อ อืมค่ะ
นะคะ ค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้ค่ะอยากจะทราบในข้อกฎหมายค่ะในกฎหมายแล้วมองว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถูกกฎหมายไหมคะ
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามและผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะคะ อันดับแรกเลยผิดกฎหมายในเรื่องการสูบในที่สาธารณะ เหมือนบุหรี่
ค่ะ เหมือนบุหรี่เลยนะคะที่หลายคน่เข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตามที่สาธารณะสูบได้นี่ไม่จริงเลยตามข้อกฎหมายคือเทียบเท่ากับ
ใช บุหรี่ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันยังคงมีไอระเหยเนาะถึงแม้มันจะไม่มีการเผาไหม้ที่มากเท่านะคะอันนี้ถูกระบุไว้ในเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ.
บุหรี่ค่ะ
2560 นะคะในข้อนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องของสินค้าตัวนี้นะคะก็มีการประกาศไว้ว่าห้ามนำเข้าเนาะด้วยนะคะโดยกรมศุลกากรเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลในส่วนนี้นะคะแล้วอีกข้อนึงค่ะตามคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็ มีข้อกฎหมายว่าห้ามขายและห้ามให้บริการ
ค่ะ
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผิดกฎหมายค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์หมอคะอยากให้ช่วยเน้นย้ำให้ผู้ฟังได้ทำความเข้าใจอีกนิดนึงค่ะถึงเรื่องของโทษของไอ ตัวไอละอองของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะอย่างที่แจ้งนะคะว่า โอเคมันไม่มีการเผาไหม้ควันมันก็อาจจะไม่เยอะนะคะแต่ว่ามันมีไอน้ำแล้วก็เป็นไอระเหยออกมานะคะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีกลิ่นด้วย
ใช่นะคะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีทั้งจากตัวบุหรี่เองนะคะและ ที่ผู้สูบพ่นออกมา
ค่ะ
เหมือนบุหรี่นั่นแหละนึกออกไหมนะคะบุหรี่เวลาจุดเนี่ยก็มีควันจากบุหรี่แล้วก็มีควันที่ผู้สูบพ่นออกมานะคะแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในไอระเหยเนี่ยนอกจากมีนิโคตินเนี่ยก็ยังมีสารเคมีที่เป็นอันตรายนะคะเพราะมันเป็นองค์ประกอบอยู่ในนั้นนะคะ อันที่เราอาจจะพอนึกภาพออกก็อย่างเช่นตะกั่ว อย่างนี้มันอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
และสารก่อมะเร็งประเภทพวกโครเมียมสารหนู
อื
นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่มันจะเป็นส่วนผสมก็คือพวกโพรพิลีนไกลคอลซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนประกอบหลักเลยแล้วก็สารตัวนี้ทำให้เกิดเลือดออกในโพรงจมูกได้
ม ค่ะ
นะคะเกิดการระคายเคืองของทางเดินหายใจค่ะเนาะเมื่อใช้ปริมาณนานๆก็ เป็นพิษต่อระบบประสาทของเราแล้วก็ทำให้เกิดอาการชักได้
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะนำไปสู่ของเรื่องคนรอบข้างคนใกล้ตัวอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์หมอคะถ้า ยิ่งมีครอบครัวที่มีเด็กเล็ก แล้วคุณพ่อหรือคุณแม่เองเนี่ยใช้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าเพราะมีความเข้าใจว่าไม่ได้อันตรายต่อคนรอบข้าง ตรงนี้ผู้ฟังท่านไหนที่กำลังเจอพอดแคสต์ตัวนี้อยู่นะคะ อยากให้ท่านได้ทำความเข้าใจเลยว่าคนรอบข้างยิ่งเป็นเด็กเล็กเนี่ยได้รับอันตรายนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าบุหรี่มือสองก็ใช้กับไฟฟ้าได้ใช้กับบุหรี่ไฟฟ้าได้เลยนะคะ
อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยใช่
แทบไม่ต่างกับบุหรี่มวนทั่วไปเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าใครที่ตั้งใจแล้วค่ะว่าจะสิ้นปีแล้วจะปีใหม่แล้วจะอยากเป็นคนใหม่
อ๋อเป็นช่วงที่ดีเลย
อยากเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่อยาก
ค่ะ
ติดแล้วไม่อยากติดบุหรี่แล้วเรียกว่าติดได้เลยนะคะ อาการติดเนี่ยหลายคนที่คิดว่าลดลงแล้วแต่ก็ยังสูบทุกวันแบบเนี้ยเขาอยากตั้งใจที่อยากจะเลิกจริงๆเขามี
อืม
อาจารย์หมออยากจะแนะนำการเลิกบุหรี่ให้เขาได้สำเร็จเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
อืมค่ะได้เลยค่ะนะคะ คือก็ในความเป็นจริงแน่นอนมันก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราใช่ไหมคะว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะอยากจะทำงั้นขั้นแรกเลยเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากมีความสนใจที่อยากจะเลิกนะคะขั้นนี้ก็เริ่มเตรียมใจแล้วนะคะว่า ข้อดีข้อเสียนะอะไรเป็นแรงจูงใจของเรานะคะเนาะ
อืม ค่ะ
ช่วงนี้ต้องพยายามศึกษาแล้วก็อาจจะยังสองจิตสองใจอยู่นะคะแต่เชื่อว่า น่าจะนำไปสู่การที่เตรียมตัวนะคะหากเราเตรียมใจตรงนี้แล้วเรื่องของการเตรียมตัวเนี่ยก็พอเราตัดสินใจก็เป็นขั้นที่เรามั่นใจว่าจะเลิกแล้วก็พร้อมเตรียมตัวที่จะเลิกบุหรี่นะคะอ่ะผ่าน2ขั้นนี้แล้วเนี่ย พอเราจะเริ่มลงมือนะคะลงมือปฏิบัตินะคะเราก็จะต้องเอาจริงนะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือให้กำหนดวัน
ค่ะ
นะคะกำหนดวันตั้งวันเวลาที่กำหนดเฉพาะเจาะจงเลยนะคะอย่าไกลเกินไปนะ คิดวันนี้อีก 3เดือนมันไกลไปนะคะเนาะควรจะภายใน
ปีหน้า ไกลค่ะ
1-2 สัปดาห์นะคะที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะเลิกบุหรี่โดยเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
ลองก่อนก็ได้นะจะสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะวันที่เรากำหนดอาจจะเป็นวันที่สำคัญนะคะแล้วเราก็กำหนดขึ้นมา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ให้บอกคนรอบข้างนะคะ ว่าเราตั้งใจนะเขาจะได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนเรานะคะเช่นเราคาดความเสี่ยงว่าเอ้ยถ้ามีคนชวนเราจะไม่ได้
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องคาดการณ์แล้วเราก็บอกเขาไว้ว่าอย่าชวน
อืม
นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะรวมทั้งอาจจะเกิดความหงุดหงิดบางทีเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าช่วงนี้ฉุนเฉียวขอให้เข้าใจ
ค่ะ
นะคะบอกกับครอบครัวซึ่งก็จะเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็ให้กำจัดค่ะสิ่งที่เป็นบุหรี่นั่นแหละที่เราสูบนะคะห้ามติดไว้กับตัวแล้วบอกว่าเผื่อใช้
อ๋อไม่เผื่อแล้วนะคะต้องกำจัดเลยค่ะ
นะ อันนี้ ถูกเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่สำเร็จแน่นอนนะคะโอกาสสำเร็จน้อยนะคะกำจัดสิ่งกระตุ้นนี้ไป ข้อ4ค่ะที่อยากจะแนะนำก็คือเราต้องคาดการณ์ไว้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขณะที่เราเลิกบุหรี่ผู้ที่สูบบุหรี่ในช่วงแรกแล้วก็ที่อยากจะเลิกในช่วงแรกเนี่ยนะคะอาการขาดนิโคตินก็มีมากมายอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้รุนแรงนะคะเรื่องของนอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ
ค่ะ
อาจจะรู้สึกเศร้าหมายถึงว่ามันจะหดหู่นะคะก็ให้เราเตรียมคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเรื่องของหิวนะ
ค่ะ
ก็จะกินเยอะขึ้นนะคะซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดแบบนี้ทุกคนแต่ว่าก็ให้เราสังเกตนะคะแล้วเราก็ดูว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนิสัยความเคยชินนะคะ
ค่ะ
เราต้องคาดการณ์สถานการณ์นั้นๆไว้ด้วยเช่นบางคนสูบถ้าเครียดนะบางคนสูบตอน
ค่ะ
อ่านหนังสือนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นจะต้องวางแผนในการจัดการกับความรู้สึกอยากบุหรี่เมื่ออยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ขั้นสุดท้ายถ้าท่านทำมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะอยากจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะมาปรึกษาแพทย์เลยนะคะแพทย์ส่วนใหญ่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลิกสูบบุหรี่ให้ท่านได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีตัวช่วยให้ท่านเนาะเช่นสารนิโคตินทดแทน
อื
หรือว่ายาที่ช่วยในการเลิกบุหรี่
ม
นะคะยาเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็จะช่วยลดความรู้สึกอยากบุหรี่ให้กับท่านนะคะแต่ท่านต้องเริ่มที่จะลงมือทำก่อนแล้วเรามาคุยกันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้โชคดีมากๆค่ะได้มาพูดคุยกับอาจารย์หมอถึงเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆค่ะหลายคนคิดว่าบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องภัยเงียบแต่เรารู้สึกว่ามันไม่เงียบเลยเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเลยว่าอันตรายเนี่ยรอบตัวจริงๆยิ่งกลิ่นที่หลากหลายมากขึ้นมายั่วยวนทำให้
อืม อ๋อมันยั่วยวนนะใช่มันหอม
ใช่ค่ะกลิ่นหอม
นะคะรูปลักษณ์สวยงามนะคะเนาะเนี่ยค่ะ
ค่ะ และทำให้ทั้งกลุ่มผู้หญิงหรือว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเริ่มเข้ามาใช้กันมากขึ้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราได้มาพูดคุยกับอาจารย์หมอนะคะได้มาทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่ได้ปลอดภัยนะอย่างที่หลายคนคิดหรือไม่ได้ทดแทนกันได้นะว่าอยากจะเลิกบุหรี่มวนและหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อจะทดแทนกันกำลังจะเลิกบุหรี่สำเร็จอันนี้ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ท่านยังติดอยู่ใน วังวนของการสูบบุหรี่อยู่เลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ต่อให้เลิกจากเป็นมวลแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้ข้อมูลดีมากค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอที่ให้เวลากับทางรายการนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเวลาหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา